โรงเรียนบ้านสโมน
ตั้งอยู่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสอง หมู่ สิบสี่ ตำบลบัวโคก อำเภอท่าตูม จังหวัดสุรินทร์ มีเนื้อที่ ยี่สิบเก้า ไร่ สามงาน เจ็ด ตารางวา เปิดสอนในระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม มีนายอนุภาพ หอมเนียม เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้น สิบแปด คน และมีนักเรียนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสี่สิบสอง คน โรงเรียนได้เตรียมความพร้อมในการจัดการเรียนการสอนประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนี้ ด้านวิชาการ โรงเรียนมีการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ มีการจัดกระบวนการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการพัฒนาระบบการวัดและประเมินผลการเรียนรู้ มีการพัฒนาแหล่งการเรียนรู้ มีการนิเทศภายในสถานศึกษา มีการวิจัยในชั้นเรียน และมีการประสานความร่วมมือในการพัฒนาวิชาการกับสถานศึกษาและองค์กรอื่น
ยุงลายชอบกัดคนในตอนกลางวันช่วงสายบ่ายนะครับ สุดท้ายนี้พี่อยากจะฝากว่าเก็บให้เกลี้ยงไม่เลี้ยงยุงลาย
ด้านการบริหารงานงบประมาณ มีการจัดทำแผนและคำขอตั้งงบประมาณ มีการจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีของสถานศึกษา มีการดำเนินการทางการเงิน มีการดำเนินการพัสดุ ด้านการบริหารงานบุคคล มีการจัดระบบบริหารงานบุคคล มีการประเมินผลการปฏิบัติงาน มีการดำเนินงานที่เกี่ยวข้องกับการลา มีการจัดทำวินัยและการรักษาวินัย ด้านบริหารงานทั่วไป มีการพัฒนาระบบและเครือข่ายข้อมูลสารสนเทศ การพัฒนาองค์กรและเครือข่ายการศึกษา ระบบงานสารบรรณภายในสถานศึกษา การดูแลอาคารสถานที่และสภาพแวดล้อมในสถานศึกษา งานกิจการนักเรียน การประชาสัมพันธ์การศึกษา
ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัวจะไม่ไปไหนจะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี ให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดีให้ฉันดูแลเธอรักเธอได้ไหม ให้ฉันเป็นเพื่อนเธอเมื่อเธอเหงาใจไม่ต้องกลัว จะไม่ไปไหน จะไม่ทำให้เธอเจ็บอีกเหมือนเคยจะดูแลอย่างดี